สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราก็ได้รับคำเชิญชวนของไต๋นัทนะครับไต๋นัทก็คือกัปตันนัฐเจ้าพระยานะครับอยู่ทางด้านหลังก็พี่มาลองตกสวายกันดูไหมนะครับก็โอเคพอดีช่วงนี้ผมพอมีเวลาว่างบ้างนะครับก็เลยมาตามคำเชิญนะครับแล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับน้ำมันกำลังจะก้ำกึ่งว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะแดงหรือไม่แดงถ้าเป็นหน้าน้ำแดงสวายมันจะมาเยอะเป็นฝูงเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เท่าที่ดูน้ำก็ยังไม่ไม่ถึงกับแดงยังใสๆอยู่แต่ว่า โดยปกติธรรมชาติปลาสวายแม่น้ำมันจะขึ้นร่องปกติของมันอยู่แล้วนะครับตามร่องน้ำนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ มาตกโดยที่มาลุ้นเอาดีกว่าพูดงี้ดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ เราก็อยู่กับไต๋นัทนะครับก็มาถึงหมายแรกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มผูก เบ็ดลงเหยื่อกันนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมเราไปชมกันเลยครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นคันตกปลาทั่วไปแหละนะครับอย่างวันนี้ที่ผมเตรียมมาก็คือเราใช้ของที่เรามีอยู่ก็ จะเป็นคัน คันหกฟุต นะคันทะเลผมนี่แหละพูดง่ายๆนะครับใช้สายเอ็นประมาณสามสิบปอนด์นะครับเรื่องคันเนี่ยผมว่านานาคงรู้กันอยู่แล้วล่ะนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมว่าผมจะลองขึ้นไปข้างบนก่อนพี่ เดี๋ยวกินนะพี่
อ่ะ <laughs> ทักทายนานาก่อนนะฮะ อ่ะสำหรับอุปกรณ์นะครับก็หลักๆก็ใช้คันที่ตกแม่น้ำนะครับที่มีความแข็งแรงหน่อยแล้วกันนะฮะก็ลองเลือกดูผมจะมีอย่างคันหกฟุต นะครับรอกเบอร์ ห้าพัน แล้วก็สายเอ็นสามสิบปอนด์กับ ผมว่ามาสามคันนะจะมี คัน รอกเบสนะครับอันนี้ยังไม่ได้เอาสายหน้าที่เป็นรอยกระพงออกนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นคันลูมิดเก้าฟุต รอกเบอร์ ห้าพัน เหมือนกันนะครับสายเอ็นก็นี้ก็ประมาณยี่สิบห้าปอนด์นะครับผมอ่าอ่าเรื่องอุปกรณ์ก็นานารู้อยู่แล้วไม่ซีเรียสสายหน้าชุดสายหน้านะครับ ก็หลักๆวันนี้น้ำไม่แรงมากนะครับไต่บอกว่าใช้ตะกั่วประมาณ แปดสิบถึงร้อยนะครับหรืออาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับก็ลูกประมาณนี้นิ้วโป้งน่าจะเห็นอยู่นะครับแล้วก็ใส่ลูกปัดนะผมใส่สองลูกนะเผื่อมันแตกลูกหมุนนะครับแล้วก็สาย สำคัญเลยคือสายหน้าตัวนี้ นะครับใช้ตัวเบ็ดเบอร์ประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับได้เพราะว่าเราใช้เหยื่อค่อนข้างจะชิ้นใหญ่หน่อยนะครับนะครับก็สายหน้าจะมีความยาวตั้งแต่ประมาณหนึ่งฟุตถึงหนึ่งเมตรประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับก็อุปกรณ์สำคัญสำหรับการเกี่ยวเหยื่อนะครับตกปลาสวายแม่น้ำนะครับก็คือเข็มร้อยมาลัย นะครับก็ไปหาซื้อได้ตามศึกษาภัณฑ์ร้าน อะไรร้านศึกษาภัณฑ์ร้านสังฆภัณฑ์ก็มี <laughs> นะครับแล้วก็มาตัดตูดหรือไม่ก็ดัดอย่างนี้ก็ได้ถ้าตัดตูดแบ่งให้มันเป็นร่องให้เกี่ยวสายได้นะครับอันนี้ผมตัดแล้วมันหักก็เลยต้องมางอพับอย่างนี้น่าจะประมาณนี้น่าจะเห็นอยู่นะครับ อ่านะครับวิธีการนะครับก็คือเราจะใช้แป้งพิซซ่านะครับอ่า แป้งพิซซ่าเกี่ยวเข้าไปนะครับแป้งพิซซ่าก็หาซื้อตามร้านตกปลานี่แหละครับอย่างของผมเนี่ยผมมาลงเรือที่สะพานปทุมใช่ไหมตรงตีนสะพานปทุมก็จะมีร้านพี่นครฟิชชิ่งนะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันเนาะร้านพี่นครนะครับร้านนครฟิชชิ่งนะครับอยู่ตีนสะพานปทุมฝั่งฝั่งตัวเมืองนะครับก็ สั่งซื้อที่นั่นได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับก็ลองโทรเช็คดูก็ได้นะครับอ่าโดยปกตินะครับเราจะเกี่ยวแป้งพิซซ่านะครับประมาณสัก ห้าหก ชิ้นประมาณนี้เพราะว่าแป้งเขาจะมีความเหนียวอยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว นะครับอ่าเดี๋ยวลองเกี่ยวไป อ่าเราตัดเป็นชิ้นพอประมาณอยู่แล้วนะเราก็เกี่ยวไปประมาณสัก ห้าหก ชิ้นอย่างนี้ นะครับอ่าจากนั้นก็ใส่สายร้อยเข้าไปแต่เนื่องจากว่าวันนี้นะครับมันมันยังไม่ใช่ฤดูที่ปลามันกินชุกเพราะงั้นเราอาจจะต้องแช่เหยื่อที่นานกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ใส่เพิ่มอีกสักเท่านึงอ่ะเอาให้มันเยอะขึ้นไปหน่อยเพราะว่าเราจะแช่ได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าตัวแป้งพิซซ่าเนี่ยมันมีความเหนียวก็จริงแต่ว่าโดนน้ำไปเรื่อยๆนานๆมันก็ละลายได้เหมือนกันพอมันละลายมันก็จะค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆนะครับเหยื่อเราจะได้อยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ปลามากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ เกี่ยวใส่แป้งให้ครบก่อนนะฮะ โอ้โหยาวเป็นคืบเลย เอออันนี้แช่ได้เป็นชั่วโมงอะผมว่าดูแล้ว เออนะครับ เหยื่อเรามีเยอะครับเรามีผู้สนับสนุนไม่ต้องกลัว อ่ะนะครับใส่สายเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ลูดนะครับขนมปังลงมาที่สาย นะครับ แล้วก็ นะครับตัวเบ็ดอ่านะครับอยู่ที่ด้านล่างนะครับเราจะปล่อยห้อยอย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบนะผมจะชอบดึงให้ลงมาให้มันลงมาอมตัวเบ็ดไว้เพราะเวลาปลามันมากินมันจะได้อมตัวเบ็ดไปด้วยนะครับจะเห็นว่าตัวเบ็ดเข้าไปฝังที่เหยื่อแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ อ่าไปใส่กับสายหน้าที่เราผูกไว้นะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้อ่ะพร้อมตีแล้วครับเดี๋ยวโยนเบ็ดกัน อุ๊ยอะไรเนี่ย ครับ อ่ะนะครับก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ การตกปลาสวายแม่น้ำนะครับอันนี้ต้อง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 ใช้คำว่าออกตัวก่อนอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาทำกันมานานแล้วนะครับเขาตกปลาหาเลี้ยงชีพกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีเรือชาวบ้านเริ่มออกกันมาบ้างแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่าเขามาตกขายกันจริงๆเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขารู้นะครับเขาจะตกกันกลางแม่น้ำนอกเขตอภัยทานแน่นอนเพราะงั้นงดดราม่าเรื่องตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าวงหน้าวัดอะไรนะครับเนี่ยจริงๆเราอยู่กลางแม่น้ำซึ่งมันไกลมากแต่เวลาคุณดูจากภาพในกล้องมันจะใกล้นิดเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับก็ ค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นก็ขอขอเรื่องนี้งดดราม่านะครับเราอยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับใครที่เคยมาเที่ยวแม่น้ำก็น่าจะรู้ นะครับผม
อยู่ในศาลาเลย
เขาเรียกอยู่นะพี่
ตะโกนเรียกอยู่
วู้วู้อยู่นะ
ในศาลา
น่ะเห็นไหมครับก็อย่างเมื่อกี้นะครับก็เรือชาวบ้านเขาก็ทำมาหากินนะครับก็ มีเรือทุกประเภทอ่ะทั้งตกปลาขายหาปูหาปลาลงข่าย ขายของก็มีนะครับรับซื้อของเก่ายังมีเลยเนี่ยเรือรับซื้อของเก่าเมื่อกี้นะครับก็นะครับมันคือวิถีชีวิตของชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับเราก็มา มาหาปลาในแนวของ ชาวบ้านเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเราจะได้ตัวแรกกันเมื่อไหร่โอเคครับผม ไม่ใช่ว่ะใช่กินอยู่เลยมืดๆอยู่เลย
วัดเลย
ไม่อยู่โอ้โห ครับ อยู่นี่ว่าเฮ้ยอยู่นี่ว่าโอ้ย มองเห็นไหม เปิดกล้องมุมกว้างไงลูกเปิดกล้องมุมกว้างนะ
มุมกว้างอยู่
มุมกว้างอยู่นะโอเคนะ อ้าวตัวแรกกินแล้วนะครับไวมากนะครับอุ้ย ไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันเตรียมอะไรผูกเบ็ดยังไม่ทันเสร็จเลยนะฮะได้ลงคันเดียวเอง
ว่าหันไปทำไมมันพุ่งไปเลยนึกว่าพี่โดนคันตอนแรก
มาแล้วมาแล้วนะ
นะสองโล
โอ้ย โอ้ย เอาครับปลาสวายแม่น้ำตัวแรกกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แรงมันเยอะ
แรงเยอะปลาแม่น้ำเนี้ยแรงดีนะฮะ
เตรียมของไม่เสร็จ
ออก ออกกำลังกายทุกวัน
ปล่อยหัวไหลเข้ามาเลย ไปเลย
อ่าสวายตัวแรกมาแล้วนะครับไม่รอไม่นานเลยครับประมาณสักห้านาทีได้นะฮะกำลังผูกเบ็ดคันที่สองที่สามเตรียมจะลงต่ออยู่นะครับก็ อ่าตัวแรกมาแล้ว ตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้ประมาณสามโลน่าจะได้สามโลกว่า ได้อยู่ใกล้เคียงนะครับโอเคครับนับหนึ่งไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอน รวมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับผม อ่านะครับก็อย่างที่บอกนะฮะมีเรือคุณลุงนะครับมาตกปลาเห็นไหมนะครับ เรือชาวบ้านเขาก็ออกตกกันนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับที่นี่ก็อ่าวิถีทำมาหากินเนาะนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาตามลุ้นคุณลุงกันด้วยครับว่าจะได้ปลากันยังไงบ้างนะครับโอเคครับผมอ่านะครับก็มาถึงหมายนี้ประมาณสักน่าจะเกือบเกือบชั่วโมงแล้วมั้งนะครับได้ไปตัวหนึ่งแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็เงียบเงียบอยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่ากินไม้แรกแล้วเงียบยาวเลยนะครับก็ประกอบเบ็ดลงเสร็จสามคันแล้ว อ่านะฮะ โอเคเดี๋ยวรอระหว่างที่รอปลากินเราก็กินข้าวก่อนนะครับซื้อข้าวกล่องมากินข้าวคลุกกะปิน่ากินมาก นะครับก็ครับแต่นัดมากินข้าว
ครับเอาก่อนเลยครับ
<laughs> นะครับปลาไม่กินคนก็กินนะไม่ต้องคิดเยอะครับสบายๆแดดจะร้อนสักหน่อยนะครับใครจะมาที่นี่ก็เตรียมตัวกับเรื่องแดดมาให้ดีนะ ไม่น่าใช่ปลา อ่ะเก็บเบ็ดมาไม่รู้อะไรติดมานะครับ <laughs> ถุง <laughs> นึกว่าปลาโถเอ้ย <laughs> อ่ะนะครับก็ ปกตินะครับอันนี้อันนี้นิสัยส่วนตัวปกติผมเลยนะนี่ผมบอกเลยนะครับปกติผมเวลาตกปลาแล้วเวลาเกี่ยวพวกขยงขยะจากใต้น้ำอ่ะนะครับถ้าเป็นเศษหญ้าเศษไม้ส่วนใหญ่ผมก็ทิ้งเพราะมันย่อยสลายนะแต่ถ้าเป็นถุงอย่างเงี้ย นะครับแน่นอนครับผมเก็บผมเก็บประจำแล้วเดี๋ยวไปทิ้งบนฝั่ง นะครับอันนี้ผมทำประจำนะนะครับถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี เห็นก็จะจะจะรู้อะครับว่าผมจะค่อนข้างอนุรักษ์เรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเรามีถังขยะในเรืออยู่แล้วเดี๋ยวเราใส่แล้วเก็บไปทิ้งบนฝั่งนะครับถุงพลาสติกนะฮะ อ่านะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะเรือชาวบ้านเขาก็เริ่มออกกันมาแล้วนะครับก็ พี่ๆชาวบ้านเขาน่าจะรู้รู้เวลารู้น้ำนะครับเขาก็ทยอยทยอยกันออกมาเราจะเห็นว่าเรือจะค่อยๆมาเริ่มมาเริ่มเยอะขึ้นแล้ว นะครับอย่างเมื่อวานไต่นัทก็บอกว่าสิบกว่าลำ ผมว่าวันนี้ก็คงไม่แตกต่างนะครับคิดว่านะครับโอเคครับผม อ่ามันเหมือนมีปลาตอดอยู่นะครับก็เลยเอาคันมาถือรอดูนะ เงียบแล้วอ่ะ
ปลาหลอก
โอ้โหโดนหลอก อ่ะนะครับโอ้โหกำลังคุยกับไต่เพลินๆเลยนะฮะ ปลาตอดนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะแต่เบาๆเนาะไม่ค่อยใหญ่เออไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่สังสังกะวาก็สายยูหรือเปล่า
โย
ไอ้ไหนว่าไม่เห็นตัวปลาอ๋อสายยูสายยูเฮ้ยปลาเนื้อดีปลาเนื้อดี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู แหมออดแอดออดแอดมีเสียงด้วยนะครับ อ่ะสกอร์มาอีกหนึ่งนะครับเป็นปลาสายยูนะก็ อ่า ดีนะปลาปลาแม่น้ำด้วยแล้วปลาสายยูนี่หาซื้อกินยากนะนะครับ โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวใส่ถังไว้ก่อนอ่าได้ปลาเนื้อดีมาอีกตัวโอเคครับผมครับตอนนี้ก็จำนวนเรือก็ทยอยมาเพิ่มนะ หนึ่งสองสามสี่รวมเราเป็นห้าแล้วตอนนี้นะครับก็ ยังยังหาหลุมกันไม่เจอ ข้อดีของการตกหลายๆลำนะครับก็อย่างที่ไต่นัทเล่าให้ฟังนะก็คือเวลาอยู่กันหลายลำเนี่ยปลามันกินร่องไหนหลุมไหนเราก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเรียกกันน่ะนะครับให้มาตกอยู่ด้วยกันนะครับไม่หวงหมายกันนะครับสุดยอดมากครับผม นะครับก็เป็นวิถีของชาวบ้านอย่างที่บอกนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เป็นรวมเราเป็นห้าลำแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่า บ่ายๆน่าจะออกมาเยอะเยอะกว่านี้อีกนะครับโอเคครับ ครับก็พักพักหลบร้อนกันไม่ไหวตอนที่ประมาณเที่ยงแล้วแดดร้อนมากๆนะครับก็ไต่นัทก็พามากินก๋วยเตี๋ยว ร้านเจ้าประจำของไต่นัทนะครับก็จะเป็นร้านป้าชื้น อยู่ที่วัดดอนนะครับแถวสามโคกนี่แหละนะครับก็ก๋วยเตี๋ยวน่าทานนะดูผมสั่งมาแล้วสองชามหิว เป็นสองชามเลยอ่าแล้วก็โอเลี้ยงด้วยชิมโอเลี้ยงอ่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวดูน่ากินมากนะครับเดี๋ยวชิมดูนิดนึงก่อน อืมรสชาติเตี๋ยวต้มยำสุดยอดจะได้ครับถึงมะนาวนะครับแล้วก็บรรยากาศดีด้วยอยู่ริมน้ำ เห็นวิว นะครับเพียงแต่โต๊ะริมน้ำมันเต็มก็ไม่เป็นไรนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราพักเบรกทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามล่าบิ๊กไหวกันต่อนะครับโอเคครับ อ่านะครับก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปตกปลากันต่อนะครับก็ จริงๆผมก็ลืมเล่าให้ฟังนะว่าก่อนที่ผมจะมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็ไต่นัดเอ๊ะไต่นัดเขา เมื่อวานเขาไปตกปลาเล่นนะครับตรงหมายที่เราตกนี่แหละนะครับก็ได้ตัวบิ๊กหวายมาสามตัว ใหญ่สุดก็ยี่สิบบวกนะครับตัวเล็กสุดก็สิบห้า สิบหกโลนี่แหละ นะครับก็เลยเมื่อเช้าเราก็เลยไปเฝ้ากันมานะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะได้มาแค่ตัวเดียวกับสายยูมาตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีเวลาช่วงบ่ายเดี๋ยวจะลองไปเฝ้าดูอีกทีนะครับเราจะไปตามล่าบิ๊กหวายกันวันนี้นะครับตัวใหญ่มากอะใหญ่มากจริงๆเดี๋ยวมีรูปให้ดูดูรูปได้เลยใหญ่ใหญ่จริง นะครับโอเคครับดูดูดูถ่ายปลายคันกันนี่ถ่ายปลายคัน ดูปลายคันปลายคันเห็นไหมเห็นไหม ต่อดิยิกยิกอยู่นะ หย่อนแล้วอะดูดิสายมันตึงๆหย่อนๆเนี่ยปลาติดแล้วมั้งเดี๋ยวลองวัดดูนะ เบาหวิวเลยโถเฮ้ย เบาแมวกิ่งไม้ <laughs> อ่านะครับก็พอดีขับรถผ่านเอ้ยขับรถผ่านทุย <laughs> ขับเรือผ่านคลองครับเห็นปลาสวายมันขึ้นนะเพราะว่าน้ำแดงมันดันลงมานะครับก็ เข้ามาลองตกดูนะครับอยู่พักหนึ่งแล้วหลับนะครับก็ มันไม่กินนะ <laughs> แต่มีแต่สังกะวาดแต่สังกะวาดดูตัวดิหูยไซส์นี้หายากครับสังกะวาด สุดยอดเลยนะครับอ่ะนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเฝ้าเนี่ยสวายขึ้นเนี่ยดูดิ โอเค อ่ะนะครับก็เฝ้าอยู่นานนะน้ำเริ่มเดินแล้วครับไหนสุดก็กิน จนได้ทักที ไม่รู้ปลาอะไรนะ สงสัยมั้งเบาๆ ไม่สู้ไม่เถียงไม่อะไรเลย อ่า ตัวสวยเลยอย่างงี้ โอ้ใหญ่อยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับบวกสกอร์ไปหนึ่งครับผม ไปแล้ว โอ้ อ่ะนะครับ นานๆมากินตัวก็เลยต้องนะ เป็นช่วงหน่อย แต่ก็โอ้โห กว่าจะได้แต่ละตัว <laughs> วันนี้ปลาหายหัวหมดเลย โอ้สายยูครับสายยูตัวสวยเลย อ่าโอเคได้สกอร์ไปหนึ่ง นะครับผม <laughs> ปลากินจนหมุนเสร็จแล้ว <laughs> เขาเพิ่งมานะครับ <laughs> สายยูครับรุ่นเดิมเลย อ่าไม่เป็นไรสะสมไว้ก่อน นะครับโอเคครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับหนีก่อนดีกว่า <laughs> ฝนมามืดเลยนะครับอ่าโอเคนะครับก็ไม่รู้ว่า อ่าเย็นแล้วนะไม่รู้ว่าจะแวะตกต่อหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าหนีฝนก่อนตอนนี้นะครับอ่าโอเคครับผม นะครับก็หนีฝน <laughs> ก็เลิกเลยนะครับก็ผลงานนะครับก็จะมีสวายตัวหนึ่ง สายยูสี่ตัวแล้วก็สังกวาดวังตัวหนึ่งนะครับตัวใหญ่มากนะครับตัวยาวเป็นคืบเลยนะครับก็ยังใหญ่อะนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราไปตามล่ายักษ์ใหญ่กันซึ่งเรามาช้าไปแค่ สองสาม วันเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาตกกันเขาได้กันเยอะเยอะนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยไต่เองก็ได้เองสามตัวนะครับยี่สิบบวกสิบห้านะฮะ สิบเจ็ด สิบแปดเงี้ยนะครับก็เสียดายพลาดไปวันเดียวนะครับวันนี้เราไปเฝ้ามาเกือบทั้งวันนะครับก็ไม่เจอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ยังได้สวายมาตัวหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจไปแล้วกันตัวนี้นะครับ อุตส่าห์หลงดีใจนะกะว่าตีไม้แรกกินแล้วกินเลยตัวเนี้ยกินไม้แรกเลยแล้วกะว่าวันนี้บันเทิงแน่ที่ไหนได้เงียบทั้งวัน <laughs> นะครับก็สรุปคือน้ำตอนนี้มันยังแดงมั่งไม่แดงมั่งนะครับมันยังไม่แดงจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานะครับแต่ว่าผมว่าปลายเดือนนี้ก็น่าจะนะปลายเดือนกรกฎาคมนี่แหละนะครับก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้มืออีกเดี๋ยวช่วงน้ำแดงผมจะกลับมาแก้มืออีกก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับก็โอเคสำหรับเรื่องของกัปตันนัทนะครับกัปตันนัทก็ถ้าสนใจนะครับก็เดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซกัปตันนัทเจ้าพระยาแล้วก็เบอร์โทรเอาไว้ให้นะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยไปก่อนละครับฝนตกแล้ว ดูฟ้าเลยนะโอ้โห ยอมยอม <laughs>